วันนี้วันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปาร์ตี้เดินได้สองวันแล้ว อ้าวดูดูตัวเอง ไม่ให้จับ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  โอ้ไม่พอใจพ่อด้วย <laughs> มาเดินมาเดินมาเดินมา ไหนพี่ตาพี่ตาพี่ตาทำอะไร พี่ตาเล่นอะไรไปดูพี่ตาก่อนนะ โอ้ยพี่ตาเล่น iPad เดี๋ยวไหนพ่ออุ้มพ่อด้วยนะ ลุกลุกลุก ลุกเลยแล้ว ไม่ลุกละคานเลย <laughs>